สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู ร้านไอศครีมกะทิสดนะครับ ไอศครีมกะทิสดมะพร้าวอ่อนนะครับอยุธยาสาขาขอนแก่นนะครับ นี่ครับเป็นไอติมมะพร้าวอ่อนนะครับ อันนี้จะเป็นลูกมะพร้าวนะครับที่ผ่ามาแล้ว มะพร้าวนี่เรามีเครื่องผ่าโดยเฉพาะนะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ ว่าขอบจะสวยจะเนียนนะครับอันนี้เราใช้เครื่องนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีอยู่2อย่างนะครับมีลูกชิป หรือถั่วนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูชัดๆเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อไอศครีมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไอศครีมของเรา ส่วนเนื้อจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ เดี๋ยวจะตักให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อของเรานี่จะเป็นปุยๆนะครับ จะเป็นปุยๆนะครับนี่ครับ เนื้อไอติมที่ดีนี้ตักเราต้องเป็นปุยนะครับ ไม่เหนียวมากเกินไปครับ นี่ครับ ครับ ดูหน้าร้านอีกครั้งนะครับ ไอศครีมกะทิสดมะพร้าวอ่อนนะครับ ถ่ายกันสดๆเลยนะครับหน้าร้านนะครับ
ออกจอเนาะ ไม่เอามาเถอะ
นี่ครับวิธีการขูดมะพร้าว ถ้าใครสนใจโทรมาเบอร์นี้เลยนะครับ 0862287733 นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับไม่แพงนะครับ โทรมาแล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ
ลูกจัดต้องแต่งที่ไหน
ถ้าใครสนใจก็โทรมาเลยนะครับ ราคากันเองนะครับ ไม่แพงอย่างที่คุณคิดนะครับ ครับ สวัสดีครับ